ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาอีกแล้วเด้อผู้ใดอยากจะได้ชุดงัวสาวหัวโล้นนะครับพี่น้องครับอยากได้งัวสาวงัวชุดยานมนะครับแล้วก็เป็นหัวโล้นๆนะครับพี่น้องครับกะสิพาพีพาน้องนี่มาเลือกชมเอาอยู่ที่พลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นมีมาให้เบิ่งนี่ชุดใหญ่เลยนะครับอ่าหลายเลยล่ะครับผมอ่างัวสาวแล้วก็มีแม่ลูกอยู่คมหนึ่งเดี๋ยวจังไปเบิ่งอ่าปิดท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับแล้วก็มีอนาคตพอพันธุ์มาให้นะครับเด้อเดี๋ยวสิเบิ่งไปที่ละโตนะครับเนาะ อ่ะมีโปรโมชั่นหยังมาให้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับพิกัดของอ่าพลอยใสฟาร์มก็อยู่ที่บ้านเปลือย ตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ อ่านี่แหละครับผมเดี๋ยว อ่าสิเบิ่งชุดนี้ก่อนแล้วก็อีกชุดหนึงจังสิขยับเข้ามาผูกให้เด้อครับพี่น้องครับเบิ่งไปที่ละชุดกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่นะครับมีโตดำสีเม็ดมะขามมาให้พร้อมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวกะสิพาพี่พาน้องนี่ไปทักทายกับเจ้าของงัวครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็มีมาให้หลายชุดอยู่เนาะจอยเนาะ
ค่ะ
ครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหก ค่ะ ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้ล่ะค่ะ แล้วก็ เฟซบุ๊กกับพลอยใสฟาร์มจ้ะ
ครับผมอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดสิเป็นจังไดเดี๋ยวพี่น้องก็จังโทรถามสอบถามอีกทีหนึงนะครับเด้อเอาตัวแรกจอยตัวไหน
เอาเป็นเนี่ยค่ะ
เอาเป็นอ่าสีในบักขามนี่แหละครับผม อ่ะนี่นะครับเป็นงัวสีออกดำพื้นแดงๆนะครับเนาะ อ่าตัวนี้ลูกพ่อได้จอย
เป็นลูกของช็อกโกแลตค่ะพี่
ช็อกโกแลตน้องจักเดือนแล้ว
ได้เจ็ดแปดเดือนค่ะ
เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับ ส้นสูงน้องเขาเยอะเท่าไหร่นี่
น่าจะร้อยสามสิบได้
อันนี้ร้อยสามสิบบวกๆพุ่นละครับลูกช็อกโกแลตอ่ะสีแบบนี้โดนๆจะมาเถื่อ
บวกลบ ค่ะ
จอยเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
แม่นค่ะ เอาหมื่นสามห้าร้อยค่ะพี่
ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยเด้อครับพี่น้อง
ค่ะเปิดเบาๆให้เลย
อันนี้รวมกับส่ง
ส่งขอบ่เกิน ร้อยห้าสิบโลค่ะ
อ่ะส่งให้ฟรีร้อยห้าสิบโลเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะแต่แต่บัดถ้ามียกคูหรือว่าสองสามตัวขึ้นไปกะส่งภายในสองร้อยโลกะส่งได้ค่ะสองร้อยกว่าๆกะส่งได้
ครับผมอ่ะถ่ายยกคูตีคูไปก็ได้นะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้ออันนี้ราคาหมื่นสามห้าร้อยนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องเอาสองตัวสามตัวกับสิลดลงมาได้อีกหลายเนาะจอยเนาะ
กะลดได้อยู่ค่ะแล้วก็แล้วก็ส่ง
อ่ะ นี่
ส่งฟรีให้
ครับผมเดี๋ยวสิยางออมเบิ้ง งัวให้เบิ้งนะครับพี่น้อง นี่เด้อ อ่ะสีนี่ย่างแจ่มครับผม หางยาวหลากดินเลยล่ะครับ นี่แหละตัวแรกยุนี่จอยฉีดวัคซีนให้เหมือนทุกตัวเลยเนาะ
มีฉีดพยาธิค่ะมีพยาธิมีบำรุงแล้วก็บากเท้าเปื่อยกับลำปีค่ะ
ครับผมอ่ะถือว่าครบแล้วล่ะพี่น้องครับ นี่เด้อตัวแรกเดี๋ยวจะให้เบิ้งเล็บนะครับเนาะ ตัวแรกนะครับอ่ะ หูหูเฉียงเฉียงนี่หลุมแดงๆนี่ครับผม อ่ะ นี่นะครับเบอร์หนึ่งพี่น้องครับสูงกันร้อยสามสิบ กลัวอยู่ดอกครับนี่ตัวแรกตัวที่สองครับผม
ค่ะเอาเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวที่สองตัวนี้เนาะ
ลูกเคฟสามหนึ่ง
โอ้ขยับใส่ขึ้นมาอีกครับพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ดี
ขาบักใหญ่เลยตัวนี้
ขาใหญ่ค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อายุเท่าไหร่ครับ
อายุได้ประมาณสิบ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนค่ะประมาณนี้
อายุสิบถึงสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบกว่านะครับหัวโลนโลนตัวค่อนข้างที่จะใหญ่
ค่ะ
ร้อยสามสิบสาม ร้อยสามสิบห้าได้นะครับ จอยเปิดเท่าไหร่
เอาเบาๆแล้วค่ะหมื่นสามห้าร้อยกันค่ะ
ตัวนี้กับหมื่นสามห้าร้อยคือกันนะครับเด้อ
โค้งสั่งยังไง
หมื่นสามห้าร้อยเราที่พาเบื้องทางนี้นะครับเนาะ ที่บุญสู้อยู่ทางนี้ลูกหันหน้าทางนี้เร็ว อ่ะนี่หมื่นสามห้าร้อย นะครับ อ่ะนี่ยางอ้อมให้เบื้อง นะครับ สิบสามห้าร้อยอ่ะมักตัวใด นี่ ถ้ายกคู่ไปตัวนี้กับตัวสองนี่ได้เท่าใดจอย
ค่ะโทรโทรมาคุยกันเลยค่ะกับมีส่วนลดให้ค่ะ
ลดให้ อ่ะลดก็ถือว่าลดได้อีกหลายเติบอยู่พี่น้องครับขันยกสองตัวสามตัว
เพราะว่ามันก็ต้องแล้วเบิ่งไอ้ระยะทางส่งน้ำนา
ครับผม เออนี่นะครับ อ่ะนี่เด้อหมื่นสามห้าร้อยตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้อง อ่ะ หมื่นสามห้าร้อยนี่ สวยๆเออเดี๋ยวที่เขาไปเบิ้ง อ่าเล็บให้พี่น้องเห็นบ่เอาเล็บก็เห็นเห็นอยู่บ่มีปัญหาดอกครับผม เล็บสวยๆเลยนะครับ นี่ขวัญนะครับ อ่ะนี่อ่ะ อ่ะเบื้องหน้าตรงอ่ะเบื้องหลายๆมุมใส่กันครับ นี่อันนี้เบอร์ที่สองนะครับพี่น้องเด้อ เค เอฟ สามหนึ่งแข้งขาใหญ่ๆเลยแหละครับ ดูมุมไกลๆนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปเบื้องเบอร์สามครับบัดนี้เบอร์สามตัวใดจ่อย
ตัวข้างหลังเนี่ยค่ะ
ข้างหลังนี่เนาะนี่
ค่ะต่อไปสามตัวเลี้ยงกันต่อไปนี่สิเป็นรุ่นธรรมชาติหมดเลยค่ะพี่
โอ้ อ่ะมูนี่ก็สิเป็นหล่นธรรมชาตินะครับเด้ออ่ะตัวที่สาม
แม่นค่ะ ค่ะตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย หนึ่งสามสาม
ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับพี่น้อง ซี วาย หนึ่งสามสาม อ่ะเบื้องข้างหน้าก่อนเป็นหล่นธรรมชาตินะครับเนาะ เออน้องอายุเท่าไหร่
ได้ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนค่ะ
ประมาณแปดเก้าเดือนนะครับ แปดถึงเก้าเดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่
น่าจะร้อยสามสิบได้ค่ะ
ใส่ประมาณร้อยสามสิบได้พี่น้องตัวยาวๆที่ตัวนี้อ้าว ซี วาย หนึ่งสามสาม ตัวนี้จอยเปิดไปที่เท่าไหร่
หมื่นสามห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยเด้อครับพี่น้อง หมื่นสามห้าร้อย นะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลัง นี่หมื่นสามห้าร้อย อ่ะเอาเบิ้งด้านข้างนี้ก่อนนะครับ นี่ เครื่องดำบด บดดีสุดตัวเลยพี่น้องอ่ะ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวให้ไล่ให้เบิ้งทายางนะครับเนาะ
ลำตัวยาวดีอะพอ
นี่ตัวยาวๆดิตัวนี้ตัวจริง อ่ะหมื่นสามห้าร้อย นี่ หมื่นสามห้าร้อยเอ้ามักตัวไหนเลือกเอานี่ สามเบอร์แล้วนะครับเนาะ ตัวที่สี่ครับผมหล่นธรรมชาติ
ค่ะเป็นโลนเอาตัวนี้ค่ะตัวนี้กันนะ
ตัวนี้ โอ้ตัวสี่ตัวนี้เตะ
ค่ะ
เอาตัวสี่ตัวอ่าหล่นธรรมชาติคือกันนะครับตัวนี้แดงเข้มเลยล่ะพี่น้อง
ค่ะตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กโชค่ะ
ลูกของบิ๊กโชนะครับเนาะ อายุจักเดือนแล้วครับ
ได้ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนด้วยกันค่ะ
ประมาณแปดถึงเก้าเดือนนะครับตัวนี้สีจริงแดงเข้มๆเลยนะครับเด้อ อ่าไอสูงเท่าไหร่
น่าจะร้อยสามสิบ บวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบบวกลบได้นะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้สีแดงเข้ม นะครับลูกของบิ๊กโช อ่าตัวนี้สีแจ่มๆจอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นห้าห้าร้อยนะครับพี่น้องครับผู้ใดมักสีแดงเข้มๆนะครับเนาะ
โอ้ยบ่แม่นผิดตัวนี้หมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามห้าร้อยนะครับเด้อ
ค่ะ
หมื่นสามห้าร้อยนะครับเนาะตัวนี้อ่ะ นี่ สีแดงเข้มย่างแจ่มนี่แหละครับผม เออนี่อ่ะเบิ้งในหลายมุมเดี๋ยวผมยางออกให้เบิ้ง นะครับ สีแดงแจ่มนะครับ นี่ อ่ะนี่นะครับหมื่นสามห้าร้อย นะครับพี่น้อง เอา เด็ดเลยตัวอันนี้เบอร์ซีนะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งขวัญ เบิ้งหลายๆมุมใส่กันนะครับ เบอร์ซี เออ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งเบอร์ห้านะครับพี่น้องเบอร์ห้าตัวนี้เนาะจอยเนาะ
แม่นค่ะตัวใหญ่
โหล่นธรรมชาติตัวนี้งามๆเลยแหละครับผมนี่สวยๆตัวใหญ่พร้อมนะครับ อ่ะตัวนี้ตัวบักใหญ่แล้วก็งามด้วยครับเด้อ อ่ะตัวนี้ลูกพ่อใดนี่
เป็นลูกบิ๊กโชค่ะ
ลูกของบิ๊กโชดองอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเอ็ดเดือนจ้ะ
อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับ อ่ะอายุสิบเอ็ดเดือน นี่บิ๊กโชนะครับ อายุสิบเอ็ดเดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่
น่าจะร้อยสามสิบห้าบวกลบค่ะ
ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าบวกลบได้นะครับเด้อตัวใหญ่นะครับ สูงร้อยสามสิบห้าได้ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านขวาครับผมอ่ะอยากอ้อมให้เบิ่ง เออ อ่ะ อ่ะด้านขวาว่าท่านเห็น อ่ะจอดก็หลุดโดยถามราคาให้ นะครับ เออเอาตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
หมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นห้าห้าร้อยนะครับพี่น้องครับได้ตัวใหญ่เนาะกับตัวนั้นหมื่นสามห้าร้อยตีคูตัวใดไปก็ได้นะครับเด้อ นี่หมื่นห้าห้าร้อยนะตัวนี้หนาอย่างงามเลยแหละครับผม หน้าอย่างสวยเลยนะครับ แต่สิพาเบื้องด้านขวาของน้องเขา เออนี่ หมื่นห้าห้าร้อย งามๆครับพี่น้อง นี่ หาเบอร์แล้วพี่น้องมักตัวใดเลือกเอานะครับเนาะ เห็นตัวใดว่าชัดครับผม นี่ แจ่มๆเลย อ่ะนี่หาตัวนะครับเดี๋ยวชุดต่อไปเราเสียมาเลี้ยงให้ไหมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิเคลียร์มูนี่ออกก่อนนะครับเนาะ ชุดต่อไปกับสิมีทั้งพ่อพันธุ์ทั้งงัวสาวคือกันนะครับแล้วก็กับแม่ลูกปิดท้ายนะครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน เอาพี่น้องครับกาสิพามาเบิ่งเบอร์หกนะครับพี่น้องครับนี่เอามาเลี้ยงชุดให้เบิ่งแล้วครับผมเบอร์หกเอาตัวใดจอย
เอาเป็นนี่ค่ะ
ตัวเอาตัวพุ่นเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเบอร์หกอ่า
จ้ะ
นี่ตัวนี้
หนังนาขาใหญ่ค่ะ
บวจัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับอ้าวโครงสร้างแข้งขายาวแล้วก็ขอบหูบวดลึกดีตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ ลูกเคฟสามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องครับอายุจักเดือนแล้ว
ได้ประมาณสิบเดือนกว่าค่ะพี่
ประมาณสิบเดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับนี่ต่างข้อหนาผู้ใดหาอยู่กะตัวนี้ส้นสูงนี่ร้อยสามสิบกว่าแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ร้อยสามสิบกว่าเอ้า ตัวนี้จอยเปิดไว้เท่าไหร่
หมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
นี่ตัวนี้กับหมื่นห้าห้าร้อยนึงไหมพี่น้องครับผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆขยับใส่ขึ้นมาอีกกะหมื่นห้าห้าร้อยนะครับพี่น้องต่ออีกเอา ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวบนชูสี พายยางเมืองทางหนานะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้บดจัดให้ลูกแดงอ่าแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดหาแม่พันธุ์บดเข็มๆอยู่ตัวนี้เลยนะครับ แข้งขาดำๆนะครับนี่บดลึก อ่ะ นี่นะครับ หมื่นห้าห้าร้อยได้ใส่ใหญ่เลยนะครับเด้อในราคานี้ครับผม นี่ บดเข้มๆอ่ะเบิ่งค้นหางนะครับ นี่ ตำหนิบ่มีอย่างละจ่อยเนาะ
บอค่ะประกันตำหนิทุกโตค่ะ
ประกันตำหนิให้ทุกตัวนะครับ อ่ะเบิ่งสีมุมนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละหมื่น ห้าห้าร้อยนะครับ เห็นชัดไปพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งขวน นะครับเนาะเบิ่งแผ่นหลัง เดี๋ยวเอานะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งทายยางเดี๋ยวมันสู้สิไหลหนองยางจักหน่อยเออนี่ ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับผม จะรอเบิ่งข้างซ้าย อ่ะดูชัดๆไปเลยนะครับ นี่เออนี่นี่พยายามที่รอเบื้องข้างซ้ายให้นะครับ นี่พี่น้องครับ เบอร์ ที่หกนะครับเนาะ เบอร์ที่หก เบอร์ที่เจ็ดจอยจะเอาตัวไหน
เอาเป็นสาวน้อยนะคะ
สาวน้อย
นั่นๆๆย่างอยู่
โอ้สาวน้อยตัวนี้ตัวที่แขนนี่เนาะ เบอร์ที่เจ็ดเอาตัวนี้นะครับเด้อพี่น้องครับเป็นอ่าสาวน้อยอันนี้ปล่อยให้ย่างเลยนะครับ
ค่ะได้หาเดือนกว่าค่ะเป็นลูกของ วี แอล โลโจ
ตัวนี้หาเดือนกลัวลูกของ วี แอล โรโจ
ค่ะ
สูงเท่าไหร่นี่ตัวนี้
น่าจะประมาณร้อยร้อยสิบกว่าค่ะประมาณ
ร้อยสิบร้อย
นี่แหละ
ร้อยสิบกว่าๆเด้อครับพี่น้องแต่ได้ในความลึกความแข็งเนาะตัวนี้ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่นี่
เอาตัวนี้นี่เปิดราคา เก้าพันเก้าค่ะ แต่ว่าขอว่าให้ซื้อคู่กับตัวใดก็ได้
อ๋อตัวนี้เก้าพันเก้านะครับพี่น้อง
จ้ะ ขอขอปล่อยคู่ตัวนี้ค่ะ
ในราคาเก้าพันเก้านี่เอากับคูตัวเมื่อกี้ไปก็ได้นะครับพี่น้องครับ
เอาเอาตัวใดก็ได้ ค่ะ
หรือตัวเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
สิได้ในราคาเก้าพันเก้า
ก็ได้นะครับเนาะตัวนี้ให้ราคาเบาๆเก้าพันเก้านะครับ เอานี่แหละเอามูนี่แกมไปนี่จังไหนก็บ่ขาดทุนพี่น้องครับงบบ่ถึงหมื่นแต่ว่า อนาคตนี่มาดีได้แหละครับ ขวัญจับสวยๆนะครับเนาะเรือใส่กับตัวยุคห่างกันก็ได้พี่น้อง นี่ เอาตำหนิบ่มีนะครับได้ความลึกพี่น้องตัวนี้ เอา นี่ นี่ ยกไปก็ได้นะครับพี่น้องเราใช้เบื้องเงาหางค้นหางนะครับเด้อ เมืองเสกันเห็น สองตัวไปเลยก็ได้นะครับ เออ เดินไปลูกไป เดี๋ยวมันสู้สิไลเบื้องอ่าออกไปเราสิเบื้องข้างนั้นอีกนะครับเนาะ อึ๊บ ที่เบื้องข้างซ้ายของน้องเขา นะครับอันนี้เบอร์เจ็ดได้พี่น้องครับ เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด อ๋อ นี่นะครับ ตัวต่อไปครับผม
ค่ะ เอาเป็นนะคะ
เบอร์แปดนะครับพี่น้องครับเบอร์แปดกับสีผ้าเบิ้ง อ่างัวสีนวลนะครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวคือกันนะครับกับตัวใหญ่ขึ้นมาอีกยืนดีดีครับพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ได้สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ เป็นลูกของ ดี บี
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนลูกของ ดี บี ด้วยครับพี่น้อง สูงเท่าไรจอยตัวนี้ ร้อยสามสิบบวกบวกนะครับพี่น้อง
ประมาณร้อยสามสิบกว่าค่ะ แมน
นี่ ลูกของ ดี บี เอา ได้โค้งสร้างง่ายๆนี่แหละครับผม ลูกของ ดี บี ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดหมื่นสองห้าร้อยค่ะ
นี่ตัวนี้ก็หมื่นสองห้าร้อยหนึ่งพี่น้องครับ
ค่ะ เบาๆเลย
นี่เปิดเบาๆให้นะครับเนาะ หมื่นสองห้าร้อยนะครับ นี่เด้อ หมื่นสองห้าร้อย อ่ะ นี่ผู้ใดหางวสาวเอ่ยสายโค้งสั่งง่ายๆนะครับพี่น้องครับก็มาเอาตัวนี้ไปได้นะครับเนาะ นี่หมื่นสองห้าร้อย อ่ะเบื้องหน้าชัดๆ นี่ ดูชัดๆอันนี้เบอร์แปดนะครับพี่น้องครับ อ่ะ จับได้บายได้นี่ให้เบื้องหู ก็ประมาณนี้แหละครับผม เออ นี่นะครับ เลือกเบื้องเอา นะครับ นี่เด้อ อันนี้เบอร์แปดนะครับ เบอร์เก้าจอยต่อตัวใด
ครับนะคะ
ตัว ตัวงัวสาวบ่
แม่นค่ะ
อ่ะ นี่โอเคอ่ะ เบอร์เก้านะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับเด้อหนังหนาๆนี่ครับผม เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวผมไว้ เบื้องด้านขังก่อนนะครับตัวนี้ลูกพอได้อายุจักเดือน
เป็นลูกของล็อกกี้ค่ะ ได้ประมาณเจ็ดเดือนกว่าเขาแปดเดือนค่ะพี่
ลูกล็อกกี้เจ็ดจะแปดเดือนนะครับหนังหนาๆเลยแหละครับผม อ่ะ น้องสูงเท่าไหร่ตัวนี้
ประมาณร้อยสามสิบบวกลบค่ะ
ประมาณร้อยสามสิบบวกลบนะครับพี่น้อง เออร้อยสามสิบบวกลบนะครับอ่ะ
หนังดีครับตัวนี้
เบื้องด้านนี้นะครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
หมื่นห้าห้าร้อยค่ะ
หมื่นห้าห้าร้อยนะครับพี่น้อง หมื่นห้าห้าร้อยนะครับเนาะ เออนี่เอาเบื้องด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วหนังย่างหนาได้แล้วครับผม เออ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบื้องหางนะครับ เอาผู้ใดมักหนังหนาเอาตัวนี้ไปพี่น้องครับ ตำหนิไม่มี หมื่นห้าห้าร้อย เบื้องด้านข้าง อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับเอา มักตัวใดต่อเอาตัวเก้าพันเก้านั่นมาตืมกันก็ได้พี่น้องครับยกไป เรียบไม่มีปัญหานะครับ เบื้องแนวหลังตัวนี้หลังตรงดีเลยล่ะครับ อ่ะ นี่ สวยงาม นะครับ อ่ะ อ่ะเดินไปลูกขยับไป เออ แต่ที่ภาพเบื้อง ด้านนี้ชัดๆนะครับเนาะ เออ อ่ะ ตัวต่อไปครับ
เอาอนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
อนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง ตัวนี้ที่เด็ดเลยนะครับเด้อผู้ใดมักหนาๆลึกๆนะครับเนาะ
เป็นลูกโนเบิลค่ะ
ลูกของโนเบิลน้องจักเดือนแล้วครับ
ได้ประมาณแปดเก้าเดือนค่ะพี่
แปดเก้าเดือนส่วนสูงอยู่ที่
น่าจะร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกๆนี่หรอกพี่น้องครับ
บวกลบ
นี่เด้อ เบิ่ง นี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวดึกๆอ้างๆนี่แหละครับหมื่นเก้าห้าร้อย นะครับ อ่ะเบื้องหน้าให้เบื้องไกลๆเลยนะครับ
เชื่องดีค่ะไม่แต่อยากหยอกคนละ
นี่ หมื่นเก้า ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวสิพาเบื้องทางท้ายให้เนาะ นี่ไข่สองนะครับ ผู้ใดมักหนาหนาหนาตันๆกับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับ อ่ะ นี่ เดี๋ยวเบื้องด้านรอเบื้องด้านซ้ายครับผม เออเออนี่นะครับ ตำหนิบ่มีอย่างน้อยใจเนาะ
บ่ค่ะ
อ่ะ ตัวต่อไปครับผม
เอาเป็นแม่ลูกค่ะ
อ่ะเป็นแม่ลูกไอ้ปิดท้ายเนาะ
ค่ะ
แม่ลูกด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวใส่เพิ่นอ่าไล่ลูกมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ แม่ลูกตัวเมีย งามๆเลยล่ะครับผมเออนี่นี่นี่ ลูกเพิ่น ตัวนี้ลูกพ่อใดลูกจักเดือนเหรอจอย
ลูกเคฟเจ็ดสองค่ะ ลูกได้ประมาณสี่เดือนแล้วนี่พี่แม่ก็สิเป็นสัตว์แล้ว
อ๋อลูกอายุสี่เดือน เค เอฟ เจ็ดสอง
ค่ะ
แม่ก็ใกล้สิเป็นสัตว์อีกแล้วพี่น้องแม่นี่สูงเท่าไหร่
น่าจะร้อยสี่สิบกว่าค่ะ
ร้อยสี่สิบกว่าเป็นว่าลูกแรกมั้งเนาะนี่เนาะ
แมนค่ะ
ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง เค เอฟ เจ็ดสอง อ่าคู่นี้จอยเปิดเท่าไหร่นี่
เอาเบาๆค่ะ เอาหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับหมื่นเก้านะครับส่วนถวนนี่แหละครับผม เดี๋ยวให้เบื้องหน้านี่แหละงอบดจัดให้ลูกยังไงพี่น้องเบื้องเอานี่นะครับ ลูกแข็งๆเลยเนาะนี่ นี่ เอาเบื้องมุมนี่ก่อน นี่นะครับ หมื่นเก้า นี่ลูกแจ่มๆแต่สิยางอ้อมให้เบื้องทางนี่ เบื้องหน้าใส่กัน แจ่มๆเลย นี่หมื่นเก้าบดลึกพร้อมนี่พี่น้องครับแม่นี่ นี่ ให้เบื้องทายางทาเก้าขาเอา ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ เออมาลูกมา อึ๊บนี่แหละครับอ่ะมึงถ่ายยางถ่ายเดินนี่แหละหมื่นเก้าพี่น้องในคูบักไงดิครบครบบักไงเลยแหละ ตัวจริงๆนี่เอา คุ้มเกินคุ้มแล้วครับผม ผู้ใดหาแม่ลูกอยู่กะมีไห่อยู่ อ่าคมหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ เมื่อเจอกันอาจจะมีไห่ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม กะมักตัวใดทั่วพี่น้องครับต่อได้สุดตัวนั่นแหละครับผม นี่อยากได้ยกชุดตั้งฟาร์มกะเรียกเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ